สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NG พากย์มังงะค่ะ และก่อนจะไปติดตามรับชม ฝากติดตามเพจผู้แปล แมวเหมียวลองแปลค่ะ ฝากติดตามผลงานการแปลทางเพจด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ หลีกทางหาพื้นที่ว่างสำหรับวางคนเจ็บด้วย นายท่าน ท่านพี่ โอ้ย เขาจีเย้า เสือ เสือตัวใหญ่ เอ๊ะ เป็นเช่นนี้ได้อย่างไร ฮะ ต้องโทษเจ้านั่นแหละ อยากได้ดอกไม้อะไรนักหนา ไม่งั้นพ่อสามีคงไม่พาสามีข้าและคนอื่นๆขึ้นไปบนเขาหรอก แล้วก็คงไม่ต้องเจอแมวตัวใหญ่ อีกทั้งยังพากันเจ็บหนักกลับมาอีก ถูกต้อง ต้องโทษเจ้านะน้องเล็ก เป็นเพราะเจ้าคนเดียว ใช่ เป็นเพราะเจ้า ซานไฮอูเจียง เมื่อครู่นี้พวกเจ้าวิ่งหนีทิ้งข้าและท่านพ่อเอาไว้ด้านหลัง ตอนนี้อย่ามาเสแสร้งทำตัวเป็นคนดีไปหน่อยเลย ฝืนลุกขึ้น จะมาโทษพวกเราได้อย่างไร ค่อยๆย่อง ฝึก ยัดเสื้อ สถานการณ์เช่นนั้น ใครกันไม่อยากจะรอดชีวิต พี่ใหญ่กล้าพูดไหมว่าไม่อยากวิ่งหนีเอาตัวรอด ท่านก็แค่วิ่งได้ไม่เร็วพอ พอได้แล้ว หูปากกันให้หมด พวกเจ้ารับเงินทั้งหมด แล้วพาต้าซาน เออสือ ซื่อเหอไปยังสำนักแพทย์ในตัวเมืองซะ เจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
ท่านหมอเบียนเป็นทายาทหมอเทวดา อีกทั้งยังเป็นแพทย์ในราชสำนัก จะต้องรักษาหายอย่างแน่นอน น้องสามี เจ้านี่มันตัวซวยจริงๆ หากในอนาคตพี่ชายคนโตของเจ้าเดินไม่ได้แล้วก็ข้าไม่จบง่ายๆแน่ ถ้าการที่พวกท่านโทษข้าทั้งหมดแล้วทำให้รู้สึกดีขึ้น ก็แล้วแต่พวกท่านเลยเจ้าค่ะ น้องสามีจะพูดเช่นนี้หมายความว่าอย่างไร เรื่องที่เกิดขึ้นกับท่านพ่อและพวกท่านพี่ข้าจะรับผิดชอบเองทั้งหมดเจ้าค่ะ ฮะ ข้าจะไปเรียกเกรียนก่อนนะเจ้าค่ะ เอ๊ะ อาเจ๋อมานี่เร็ว จะไปกับข้านะ เอ๊ะ ตอนนี้ในบ้านวุ่นวายมาก หากเจ้ายังอยู่ที่บ้านข้ากลัวว่าเจ้าจะถูกผู้อื่นรังแกเพื่อระบายความโกรธนะเดี๋ยวข้าจะส่งเจ้าไปที่บ้านของผู้ใหญ่บ้าน เจ้ารอข้าที่นั่นก่อนนะ คนในครอบครัวของผู้ใหญ่บ้านนับว่าเป็นคนดีมากเลยทีเดียว พวกเขาไม่รังแกเจ้าหรอกนะ หันกลับ เอ๊ะ หรือว่านาง เป็นห่วงข้าจริงๆ รีบเดินเพื่อตามทัน ฝึกคว้า หืม เกิดอะไรขึ้น เหตุใดจึงไม่เดินต่อล่ะ อืม ขอบคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบค่ะ และอย่าลืม คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง NG พากย์มังงะด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ